ไหนพอใจ
เขาไม่กัดเราลูก
จับจับ เอ้ยเป็นไง
สัมผัสเดียว
เอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวเราเล่นหลายรอบหลายรอบ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? พอวันนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย ฟาร์มแกะพัทยา วันนี้พี่พอมาฟาร์มแกะพัทยานะพอสมานี่ก่อน ซื้อบัตรก่อนซื้อบัตรก่อน ไม่ไปปะ ผมจะพาดูอ่ะป่ะเดี๋ยวเราเข้ากันไปข้างในนะ เฮ้ยดูหมูดิหมู นี่ไงพอสหมู เออหมูกินนมแม่เหรอ
ใ
อ๋อ
ครเอาไอ้พอสมาไว้ไม่อยู่อ่ะ
โอ้
ไม่ใช่
<laughs>
Okay.
อ๋อนั่นเป็นหมู
กินนมใหญ่เลย กินนมใหญ่เลย
โอ้กินนมใหญ่เลย
เขากัดด้วยนะเขาไม่ยอมให้กินด้วยนะ
อ่า
หลายตัวจัดไง
ดูดีหมูกินนมแม่
เขากัดดูดิดูดิ
อุ้ย
ใจเย็นสิคะอย่ากัดเยอะ
เบอร์กี้ อะไรเนี่ยไปไปไปดูที่หน่อยเลย นี่เดี๋ยวเรามาโซนนี้กันนะ อะไรอะ แพ้อยู่กับหมูเหรอ <laughs> อะไรอะพอใจตัวอะไรอะ หมูเหรอ นี่ไงอุดอุด พอใจหมูมันร้องไงนะ อุดอุด อ๋อพี่พอดมากับตัวอะไรเนี่ย ลูกแพ้เหรอ อ๋อ <laughs> อ๋อเขาหิวเลยเนี่ยนี่เขาหิวนะ อ๋อเด็ดให้เขาได้ด้วยเหรอคะ อ๋อลอยกิพอดพอด นี่ อะไรเสื้ออาหาร โอ้ย ดูไปขึ้นไปข้างบนนี่เห็นไหมน้องๆแค่เขาขึ้นไปข้างบนอยู่นู่นน่ะ โอ้ย นี่พอดูอยู่นี้เนี่ย ดูดิ อ๋อเขาเอาอาหารขึ้นไปข้างบนได้ด้วย นี่ หันไปดูสิ ดูดิเขาขึ้นไปอยู่ข้างบนน่ะดู
ไปแบ่งน้อง
อันนี้ให้อะไร
ให้ได้หมดเลย แต่ถ้านมมาให้เขา พอใจพอใจอะลูก
พอใจอยู่ไหนอ่ะ นู่นไงพอใจอยู่นู่น
แบ่งกันเอาไปให้ลูก โลกสีเลยนะ
เดินดีๆลูกไม่ต้องรีบพอส
It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb
พออ่ะ พอเขาเขาหยิบฉีกให้เขาสิลูก
อยากซื้ออาหารบอกป้าสิลูก
<laughs> อยากซื้ออาหาร นู่นนะพอสพอสนี่ไงน่ะเขารออยู่ตรงนั้นน่ะ
But still it lingered near and waited
เออ
patiently about, patiently about, and waited patiently about till Mary
เฮ้ยพอสเข้าใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอ
Why does the lamb love กินเว้ยแครอทกินเว้ย
อืม พอใจมันคิดพอใจชอบกลัว
มันกลัว พอใจกลัว
พอไปไหนอ่ะ
พอใจ
นู่นที่พ่อเอาอาหารที่พ่อ
เอาครบหมดแล้ว กำลังให้เพลิน
ไม่ต้องหยิบหรอกเบสเพราะว่าเวลาอาหารที่หล่นแล้วไม่ต้องหยิบให้เขาเดี๋ยวท้องเสีย พวกนี้เขา
เบสให้น้องทีละอันลูกให้
<laughs>
ถ่ายไปเฮ้ยถ่าย
ผมเปิดเปิดหมวกน้องหน่อยดิพอทำไม พอต้องให้เขาดีๆเพราะอย่าไปหลอกล่อเขาลูก ก็เขาหิวอ่ะลูก
ให้เลยเดี๋ยวค่อยมาล้างมือลูก
ดูดิโยเขาหิวกันเนี่ย ดูดิ ดู ดูต้องให้ข้างบนด้วยนะ ตัวที่รออยู่เนี่ยไม่ให้เขากิน
นึกว่าเสียงแพ้จริงๆร้อง ร้องดัง อ๋อมันรอกินข้างบนอยู่นู่นน่ะ
ขอตอนหมวกก็ได้ลูก ร้อน
ขอให้ตัวอื่นก็ได้ลูก
ให้งั้นให้คนนี้ดีกว่า
หมดแล้วอันนี้พ่ออันนี้พ่อ
ไหลกู อิ่มแล้วตัวเล็กอ่ะไหลไหลไหล
กินข้าวกินข้าวกินข้าวไอ้ย่าบอกกินข้าวแล้ว
<laughs> เดี๋ยวหยดเลยกลัวกลัว
เออไม่ทำอะไรโอ้ตบมือตบมือ
ตัวเล็กเขาอิ่มแล้วลูก
ขอให้ตัวอื่นบ้างดิเออนั่นแหละ
ไปตัวดำนั้นไหมลินตัวเล็กสีดำอ่ะ
โอ้แพ้นี่มันเนี่ยไอตัวนั้นมันมองอย่างเดียวเลยนะ
เอลินถ่ายรูปกับแกะตัวนี้กันป้าถ่ายรูปให้หน่อย
ไปเดี๋ยวไปให้ตรงอื่นบ้างเลย โอ้ ตกใจหมดเลย ข้างบนมองตาละห้อยมาก เขาต้องให้ยังไงอ่ะ อ๋อเหมือนอันนี้เขาต้องให้อันนี้ขึ้นไป
เหมือนว่านักท่องเที่ยวมันเยอะพอสมควรเขาก็เลยเขาก็เลยให้เยอะได้ เขาอื่นแบบนิดเดียว
อันนี้เป็นถุงเลยให้ไม่หมดสักทีเลย จนอิ่มแล้วเนี่ย
ตัวเล็กมัน
พี่พอพี่พอพี่พอน้องพอใจขอด้วย
พี่พอสให้น้องพอใจด้วยลูก
โอ้โหตายละ
ย่าตัวอะไรอ่ะย่า
มีแต่คนป้อนตัวนี้
ใกล้ชิดใกล้ชิด
เออน่ารักเลยเบบี
ไอ้พอดหยิกขนเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆน้อง
น้องเขาอิ่มแล้วนะ เขาไม่เอาเอาน้อยๆเอาถุง
เอลินไปให้ตัวอื่นบ้างลูกตัวเล็กเขาอิ่มแล้วลูก
แล้วตก แล้ว เอาอันนี้ให้น้องเมื่อกี้พอให้อาหาร
ไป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 เอาอีกถุงไป
พอแล้วไปเลยไปที่อื่นมั่ง นี่ไงนะจับมือน้องจับมือน้องลูก
หนึ่งสอง
เออจับมือน้อง พี่พอรักน้องไหม ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อแล้ว พอใจมาล้างมือแล้ว พอใจมาล้างมือ โอเคพอเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อนะ ฝากกดติดตามช่องพี่พอกับน้องพอใจด้วยนะคะ
จับเลย
<laughs>